สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคม อี พี หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Wands นะครับหรือว่าไพ่ห้าไม้เท้าเห็นภาพของแม่มดห้าคนเห็นไหมครับเขาถกเถียงกันแล้วก็เหมือนกับแมวห้าตัวก็กำลังถกเถียงกันเหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์จะทำยังไงกับสิ่งวิเศษอันนี้ดีหม้อเนี้ยหม้อวิเศษเนี้ยนะครับน้ำยาปรุงปรุงน้ำยาวิเศษเนี่ยนะครับต้องทำยังไงต่อไปดีเหมือนกับมันจะเดือดเหมือนมันจะพังเหมือนมันไฟกำลังจะลุกแล้วนะครับเกิดจากความผิดพลาดแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณเหมือนกับคนที่พยายามบอกเขานะถึงวิธีการแก้ไขพยายามปกเถียงพยายามพูดคุยกับเขาให้เขาเข้าใจเรานะครับแต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันเข้าใจกันผิดนะครับหรืออาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือไม่ใช่มีแค่เราอะที่คอยพยายามแก้ปัญหาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาพูดคุยมากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คุณกับเขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาหรืออาจจะเป็นการที่เหมือนกับไม่เข้าใจกันเข้าใจกันผิดนะครับหรือคิดกันคนละแบบทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เกิดปัญหาที่เหมือนกับพยายามแก้อีกคนนึงพยายามแก้อีกคนนึงพยายามต่อสู้แต่อีกคนนึงเหมือนกับยิ่งปฏิเสธเหมือนกับห้ามปรามไม่ให้แก้ไขอ่ะคนนึงอยากจะรักแต่อีกคนนึงเหมือนกับกับเมินเฉยคนนึงพยายามแก้ไขคนนึงพยายามเหมือนกับจะเลิกประมาณนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ สิบดาบหรือ Ten of Swords ใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับถูกเขาทำร้ายนะครับถูกเขาทำร้ายยิ่งไปแก้ไขยิ่งไปพูดก็ยิ่งทะเลาะพอยิ่งทะเลาะเสร็จอาจจะมีการเลิกลาบอกลานะครับหรืออาจจะถูกทิ้งเพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบนี่คือเหมือนกับชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะถูกดาบไปเล่มปักหลังเห็นไหมครับ แล้วเหมือนกับเราพยายามเอื้อมมือไปบอกเขาอีกนะว่าหยุดทำร้ายกันสักทีได้ไหมหยุดทะเลาะกันได้สักทีนึงได้หรือเปล่า นะครับหยุดทำร้ายกันได้แล้วหรือยังเห็นฉันเจ็บเห็นฉันเสียใจเห็นชาวราศีกรกฎหลายๆคนเนี่ยร้องไห้อกหักเสียใจเนี่ยนะครับหยุดทำร้ายกันได้หรือยังแค่นี้ก็เจ็บเกินพอแล้วจะไปจากฉันได้หรือเปล่าจะทิ้งกันไปได้ไหมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็คงอาจจะเหมือนกับคุณอาจจะพยายามเป็นไพ่ห้าไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้คือชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเหมือนกับคนที่พยายามขอร้องเขาอะขอร้องให้เขาเนี่ยทำร้ายเราเนี่ยหยุดทำร้ายเราได้หรือเปล่าหยุดทิ้งเราไปได้ไหมอย่าทิ้งกันไปได้หรือเปล่าอย่าทำร้ายกันได้หรือเปล่าเพราะไพ่สิบดาบคือเหมือนกับพอทำร้ายปุ๊บเนี่ยพอเจ็บปวดเสียใจถูกดาบแทงข้างหลังปุ๊บเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านคงบอกว่าถ้าเกิดทำร้ายกันเนี่ยก็เหมือนกับโลกมันแตกสลายอ่ะก็เหมือนกับมันเจ็บจนเหมือนกับเราไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ไม่สามารถไปไหนได้อ่ะใครหลายคนคงอยากจะพยายามตามเขากลับมานะครับพยายามตามเขากลับคืนมาพยายามดึงเขาเอาไว้อ่ะแต่เหมือนกับดาบที่มันปักอยู่เนี่ยความเจ็บปวดความเสียใจอันเนี้ย มันทำร้ายคุณเจ็บเหมือนกับเจ็บจนหมดแรงเจ็บเหมือนคนที่เหมือนกับหมดแรงจะเดินจะลุกจะเดินไปอะไรเงี้ยถูกแทงข้างหลังประมาณนั้นทะลุถึงหัวใจอะไรเงี้ย นะครับจนเหมือนกับหมดแรงที่จะลุกหมดแรงที่จะขี่ไม้กวาดหมดแรงที่เดินตามเขาอะทั้งที่เราอยากจะดึงเขาทั้งที่เราอยากจะดึงเขากลับมา เพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบใครหลายคนคงอกหักเสียใจร้องไห้อยู่ตอนนี้กับการพยายามตามใครสักคนหนึ่งกลับมากับการที่เหมือนกับพยายามขอร้องใครพยายามแก้ปัญหาพยายามปรับความเข้าใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่หรือพยายามฉุดรั้งใครสักคนหนึ่งกลับมา แต่เห็นไหมครับว่าเขาเดินไปละสิบดาบเขาเดินไปละเขาทิ้งคุณด้วยความเจ็บปวด นะครับหัวใจของคุณหรือที่ของคุณหรือหลังคุณเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอาจจะไม่เหลือที่ว่างให้เขาทำร้ายอีกแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย ผมขอตอบเลย เขาคงลืมไปแล้วไพ่แปดเหรียญหรือ Eight of Pentacles ไพ่แปดเหรียญใบนี้คือภาพของคนที่เขายังทำสิ่งเดิมพยายามปรุงสิ่งเดิมพยายามแก้ไขทั้งที่ถูกทำร้ายทั้งที่ เขาทำร้ายคุณน่ะแต่คุณก็ยังคงเป็นคนที่เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างเขาทำร้ายคุณเขาทิ้งคุณเขาทำสิ่งที่ผิดพลาดทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือทำร้ายเรากี่ครั้งก็ตามแต่ แต่คุณยังคงเหมือนเดิมเลยยังคงทำเหมือนเดิมยังคงคิดถึงเขายังคงห่วงใยยังคงช่วยเหลือยังคงหวังดีเสมอ นะครับถึงแม้เขาจะทำร้ายคุณถึงเขาจะทิ้งคุณไปถึงเราจะเลิกกันเลิกกันไปนะครับแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ายังคงแปดเหรียญยังคงเป็นสิ่งดีๆยังคงพยายามทำเหมือนเดิมทุกอย่างยังคงรักเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงคิดถึงเสมอเพราะไพ่แปดเหรียญในที่นี้คือเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นน้ำยาอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับขวดแก้วแล้วก็ไม้กวาดที่แขวนอยู่อะเราคงผ่านการร่วมเดินทางกันมา คุณคงอยากจะบอกเขาแหละว่าสิ่งที่เราพยายามดึงเขาไว้เนี่ย คงเพราะว่าคงผ่านความรักผ่านการทำสิ่งดีๆเราเคยเป็นคนที่มั่นคงก่อนเราเคยเป็นคนรักกันมาก่อนก่อนเราเคยเป็นคนที่คนเดียวต่อกันมาก่อนเคยเป็นหนึ่งเดียวกันเคยใช้เวลาเคยมีความรักเคยมีความสุขเคยร่วมเดินทางอ่ะเคยทำสิ่งดีๆเคยมีสิ่งดีมากกว่านี้เคยมีสิ่งดีๆหมายความว่าไม่ได้ทำอะไรที่ผิดพลาดอ่ะแต่วันนี้มันเกิดอะไรถึงได้ทิ้งกันไปถึงได้ทำผิดพลาด นะครับจำสิ่งดีๆได้หรือเปล่าจำความรักได้หรือเปล่าจำสิ่งที่เราสร้างกันมาได้หรือเปล่าจำร้านอาหารจำสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกันได้หรือเปล่าคุณคงอยากจะบอกแบบนั้นเลยก่อนที่จะทิ้งกันไปก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยคุณคงอยากจะบอกเขาว่าจำสิ่งดีๆที่เคยทำให้เขาได้หรือเปล่าเราทำด้วยความจริงเราทำด้วยความรักเราทำด้วยความจริงใจเสมอนะไม่ได้อยากจะทะเลาะกันหรอกไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไม่อยากให้เขาทิ้งเราไปหรอก ใครจะอยากให้ทุกคนรักทิ้งกันไปถูกไหมครับใครอยากจะด่าอยากจะเลิกกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าไพ่ห้าดาบหรือ Five of Swords ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจทำให้คุณร้องไห้เห็นคุณเจ็บเห็นคุณเสียใจแล้วเขาก็ยิ่งทำ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าหัวใจของเขาเนี่ยเขาทำด้วยอะไรทำไมเห็นยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราเสียใจเนี่ยเขายิ่งแกล้งยิ่งแกล้งเรายิ่งทำร้ายเรายิ่งทำให้เราเจ็บยิ่งทำให้เรามีน้ำตาแต่เราก็เหมือนกับไพ่ขึ้นมาเก้าดาบห้าดาบขอโทษครับห้าดาบเห็นไหมต่อให้เราเจ็บต่อให้เราเสียใจแต่เราก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเราก็เหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องรักคนใจร้าย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันที่ต้องรักคนที่เหมือนกับยิ่งร้ายก็ยิ่งรักอ่ะเขายิ่งทำร้ายเรายิ่งเห็นเราเสียใจเราก็ยิ่งรักเขาไม่รู้ทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย ชาวราศีกรกฎหลายท่านเป็นแบบนั้นเลย นะครับ ยิ่งเห็นเขาเดินจาก ยิ่งเห็นเขาทำร้ายเรา ยิ่งเห็นเรามีน้ำตาเนี่ย เขาก็ยิ่งทำ เพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบบอกว่าคุณอาจจะไปรักคนที่เขาทำร้ายคุณ คุณอาจจะไปรักคนผิด คุณอาจจะไปรักคนใจร้าย แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะเป็นไพ่ขึ้นมาครับ จากที่เลิกมั่นคงจากที่เคยรออยู่ตรงนี้กลายเป็นไพ่แปดถ้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีกรกฎรักใครมากๆ และตัดสินใจที่จะเหมือนกับพอแล้วทิ้งความรักไว้ตรงนี้แล้วตัดสินใจจะเก็บข้าวของ ตัดสินใจที่จะเหมือนกับเก็บเสื้อผ้า เก็บทุกอย่าง เก็บความทรงจำเก็บความรักของเรากลับคืนมาปุ๊บแล้วเดินหันหลังให้กับเขาปุ๊บเนี่ยไพ่ใบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะไม่เดินอยู่ที่เดิม ตัดสินใจที่คุณจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้ ตัดสินใจที่จะไม่รอเขาเพราะเจ็บเพราะเสียใจเพราะอกหักเพราะเจ็บเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าแปดถ้วย คุณตัดสินใจที่เดินออกมาเมื่อไหร่หรือใครก็ตามถามถามว่าเราจะหลุดพ้นไหมถามว่าเราจะออกมาจากนี้ได้หรือเปล่า ถามว่าเราจะออกมาจากเขาได้หรือเปล่าเลิกกับเขาได้ไหมผมขอตอบว่าไพ่แปดถ้วย คุณสามารถเก็บข้าวของ คุณสามารถเก็บได้ คุณสามารถย้ายได้นะ คุณสามารถเดินออกมาได้นะ เพียงแต่มันคือความรักที่มันหลงเหลืออยู่อ่ะ คุณต้องตัดสินใจที่จะเหมือนกับลืม ลืมความรักที่หลงเหลืออยู่ ลืมความรู้สึกดีๆ ปล่อยวางมันไปซะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่า คุณคงจะเลือกที่จะปล่อยวาง หรือทำนายดวงชะตาในอนาคตว่าสิ่งที่คุณรักที่เจ็บเสียใจอยู่ตอนนี้ พอคุณปล่อยวาง พอคุณเดินออกมาแล้วเมื่อไหร่ พอคุณหลุดพ้นแล้วเมื่อไหร่ พอคุณหันหลังให้เขาเมื่อไหร่ ไพ่สี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands ครับ จากคนที่ต้องมานั่งต่อสู้เนี่ย กลับกลายเป็นว่าความสุขดีๆ ความรักดีๆ รอคอยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎว่าสี่ไม้เท้าหรือ Four of Wands ผมขอทำนายในคนรักของคุณเนี่ยนะครับ เขาจะกลับมารักคุณ เขาจะกลับมารักกัน เมื่อคุณหันหลังให้กับเขา เมื่อคุณตัดสินใจที่จะปล่อยเขาไป เมื่อคุณตัดสินใจที่จะปล่อยวาง เพราะอะไร เพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ เพราะความรักมีสิ่งที่มีค่าที่คุณทิ้งเอาไว้ให้กับเขา ความมั่นคงความจริงใจที่คุณทิ้งเอาไว้กับเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยกับสี่ไม้เท้าใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่า ถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกินแปดเดือน คนรักคุณจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะคุณอาจจะเหมือนกับสิ่งดีที่คุณทำไว้ เพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ และคุณเลือกที่จะปล่อยวางแล้ว เพราะคุณเลือกที่จะเหมือนกับทำเต็มที่แล้ว ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการแล้วก็ขอเลือกเดินจากไปอ่ะ ก่อนที่จะไปทะเลาะกัน ก่อนที่จะทำให้เรามันเกลียดกัน ก่อนที่จะไปทำร้ายใคร ก่อนที่เราจะมองหน้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้ว่าใครก็ตามถ้าเกิดเลิกลาไปเกินแปดเดือนล่ะ ผมขอตอบด้วยว่าเขาอาจจะไม่กลับมา แต่คุณก็จะพบเจอ ย้ายสัมมโนครัว ย้ายความรัก ย้ายความรู้สึก เก็บความรู้สึก เก็บความรัก เก็บความทรงจำ เก็บหัวใจของคุณกลับคืนมา ไปมอบให้กับคนที่เป็นไพ่สี่ไม้เท้า คุณจะพบเจอสี่ไม้เท้าหมายความว่าจะพบเจอความสุขใหม่ จะพบเจอการ move on จะพบเจอการปล่อยวาง จะพบเจอการไปข้างหน้าต่อได้อย่างมีความสุข สิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ขอทำนายแบบนี้ก่อนเลย อย่างน้อยคือสิ่งดีๆจากการงานการเงินที่แปดเหรียญกับสี่ไม้เท้า มีความสุขเรื่องของการงานมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับการเงินมากขึ้น มีความสุขกับการที่อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองและ และสิ่งดีๆ ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาเอง ประมาณนั้น เหมือนกับเรา move on อ่ะ เหมือนกับเรา move on ไปข้างหน้า move on ไปต่ออะไรเงี้ย ไม่ต้องมานั่งกลับมาเจ็บปวดหรือเสียใจอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครเลิกไปเกินแปดเดือนนะครับ มาดูไพ่แนะนำชาวราศีกรกฎแล้วก็การทำนายนะครับ The Magician ขอทำนายว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณจะพบเจอความรักจากคนที่เป็น Magician พบเจอคนที่เหมือนกับเข้ามาต้องการคุณหรือคนที่ใส่ใจคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถือดาบ คนรักของคุณทำร้ายคุณไป ผมขอตอบเลยว่าเขากลับมาเขาจะกลับมาแก้ไข จะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาทำสิ่งดีๆ จะกลับมานึกถึงได้ จะกลับมานึกถึงสิ่งดีๆได้ จะกลับมานึกถึงทีหลังอ่ะ จะกลับมาต้องการคุณทีหลังอ่ะ แต่เกิดใครเลิกไปเกิน แปด เดือนนะครับ หรือ move on ตัดสินใจจะ move on ปุ๊บเนี่ย หรือตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณจะพบเจอคนที่เขาอยากจะมาดูแล พบเจอคนที่เหมือนกับคิดอะไรเหมือนกัน ชอบอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นผู้ชายที่มีความรู้ มีความสามารถ สามารถปกป้อง สามารถดูแลเราได้ ชอบกินข้าว ชอบท่องเที่ยว ชอบอะไรไลฟ์สไตล์เหมือนเหมือนกันนะครับ ชอบทำอะไรหลายๆแบบเหมือนเหมือนกัน พบคนที่เหมือนกับอยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษากันน่ะ เข้ามาปกป้อง เข้ามาดูแล เข้ามาทำสิ่งดีๆให้กับกันและกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นคนรักเก่าที่กลับมาแก้ไข หรือความรักใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเดือนตุลาคมนะครับ Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย ขอทำนายว่าสิ่งดีๆความสุขการเริ่มต้นใหม่เรื่องของคู่รักเรื่องความรักใหม่ที่มีความสุขกว่าเนี่ย แน่นอนคุณมีความสุขแน่นอน คุณมีความความสุขที่เริ่มต้นใหม่เรื่องความรักแน่นอน เพราะฉะนั้นขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณมีความรักสิ่งดีๆเนื้อคู่ ดวงคุณมีเนื้อคู่ ดวงคุณมีความรัก ดวงคุณมีความสุขได้นะ ดวงคุณสามารถเจอแฟน เจอคนรักที่อุ่น เจอคนรักที่เข้าใจ เจอคนรักที่เรียนรู้ ที่ชอบอะไรเหมือนกันได้นะ ที่เห็นคุณค่าแล้วก็ดูแลกันได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณมีสิทธิที่โอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ตั้งแต่เดือนตุลาคมในเนี้ย ปีเนี้ยเป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคมวันเดือนปีเกิดคุณนั่นเองนะครับ ความสุขความสบายใจความเข้าใจความอบอุ่นกำลังจะเข้ามาแล้ว การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเข้ามาแล้ว ขอเพียงแค่คุณเริ่มต้นกับตัวเอง ขอเพียงแค่คุณยิ้ม ขอเพียงแค่คุณเปิดใจ ขอเพียงแค่คุณรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาแค่นั้นแหละ ไม่ใช่นอนร้องไห้ ไม่ใช่เหมือนกับสิบดาบ เจ็บก็ต้องเจ็บก็ต้องปล่อยวาง เจ็บก็ต้องเดินออกมานะครับ อย่าเจ็บแล้วไม่ต้องไปไหน อย่าเจ็บแล้วก็เหมือนกับเจ็บอยู่แบบนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นรักเขาให้พอ เจ็บให้พอ เสียใจให้พอ แล้วเดินออกมาซะนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า The Sun หรือไพ่ใบที่เก้า เป็นไพ่แนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าอยู่กับใครเนี่ย แนะนำเลยนะ นี่คือไพ่แนะนำเลย ถ้าเขากลับมาขอโอกาส แล้วคุณรู้สึกว่ามันให้โอกาสได้ คุณก็ให้ แต่ถ้าเกิดอยู่กับใครแล้วเนี่ย มันต้องมีความสุข ความสบายใจ ความเข้าใจกัน ความอบอุ่นนะครับ ต้องกลับมาคืนดี ต้องกลับมาคืนดี ต้องกลับมาแก้ไข ต้องกลับมาทำ ต้องกลับมาแก้ไข ต้องกลับมาดูแลกัน ไม่ใช่ว่าตอนที่เราเจ็บเสียใจร้องไห้ เขาทิ้งเรา เขาทิ้งเราอยู่คนเดียวอะ วันที่มีน้ำตาเขาไปอยู่กับใคร วันที่เราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้เขาเดินหนีเราไป คนเราจะดูกันเนี่ย ดูกันตอนที่ลำบาก ดูตอนที่เราเจ็บ ดูตอนที่เราเสียใจ ไม่ใช่ว่าดูตอนที่เราสบายแล้ว ตอนเราหายดีแล้ว กลับมาทำไม ประมาณนั้นนี่คือไพ่แนะนำเลย ถ้าเกิดกลับมาตอนที่เราหายดีแล้วเนี่ย ไม่ไม่แนะนำนะกันในการให้โอกาสนะครับ ไพ่ใบสุดท้าย คือบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยว่าคุณเป็นคนที่ Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วย คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อ่อนโยนเวลารักใครเนี่ยทุ่มเททั้งใจอะเปย์ด้วยซ้ำหรืออาจจะเหมือนกับไปช่วยเหลือดูแลเขาให้ไปทั้งใจรักเขามากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำอยากจะมีครอบครัวอยากแต่งงานอยากจะมีลูกกับเขาตาย นะครับไม่อยากจะทิ้งเขาหรอกไม่อยากจะเลิกกันหรอก นะครับเขาทิ้งคุณไปคุณยังรักเขาเหมือนเดิมเลยคุณยังเทใจให้เขาเหมือนเดิมเลยแต่สิ่งคุณทุ่มเทไปเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณนะมันเหมือนกับเทน้ำลงแม่น้ำเห็นไหมครับ เทแม่เทน้ำลงทะเลเทมาลงน้ำลงมหาสมุทรร้องไห้ไปแล้วเหมือนกับไม่มีค่าอะไรอะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าวันใดวันหนึ่งเขาต้องเสียดายผู้หญิงคนนี้แน่นอนเพราะผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่รักเขาจริงใจกับเขารักเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎว่าคุณมีค่านะครับคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าคุณเป็นผู้ชายที่มีคุณค่าคุณมีความรักมีหัวใจมีสิ่งดีๆในตัวคุณเองอยู่แล้วเขาจะเสียดายคุณ นะครับถ้าเขาทิ้งคุณไปเขาก็ทิ้งคนดีๆไปคนนึงแค่นั้นเองคุณก็แค่เสียใจคุณก็แค่เจ็บปวด แต่ไพ่แปดถ้วยเจ็บได้เสียใจได้ร้องไห้เป็น แต่อย่าไปแคร์มันเลย นะครับก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ